ตามหลักของพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น คือพวกที่ถือว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ก็บ้า สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ก็บ้า ก็ถือว่าอย่างนั้น สิ่งทั้งปวงมีที่มันหมายถึงมีอย่างมีตัวตน นั่นไม่ให้พูดว่ามีและไม่ให้พูดว่าไม่มี จึงจะเป็นอิทัปปัจจยตาหรือเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เมื่อมันมีแต่เหตุปัจจัยกำลังเป็นไปอยู่ แต่ไม่ควรเรียกว่าตัวตน นั่นดีหรือชั่วบุญหรือบาปสุขหรือทุกข์มันก็อยู่ในสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย อย่ามีตัวตนตัวเราตัวเขาสัตว์บุคคลอะไรขึ้นมาเป็นเจ้าของ การกระทำหรือผลของการกระทำหรือความสุขความทุกข์ นี่ส่วนพวกนัตถิกะทิฏฐิมันว่าไม่มีเอาซะเลยมันว่าไม่มีตัวตนนั่นแหละแล้วก็ไม่มีเหตุปัจจัย แล้วก็ไม่มีเหตุที่เรียกว่าดีเหตุชั่วผลดีผลชั่วนี่ไม่มีไม่ต้องมีกันโดยประการทั้งปวง นี่คือว่างอันธพาลว่างผิดแบบ พุทธศาสนาไม่ยอมพูดว่าไม่มี แต่พูดว่ามีสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยหมุนไป เพราะใน การหมุนไปคือการกระทำมันก็มี ทางที่บัญญัติว่าดีหรือชั่วบุญหรือบาปสุขหรือทุกข์ ก็แล้วแต่จะบัญญัติ ว่าควรจะบัญญัติอย่างไร เนี่ยพุทธศาสนาที่ว่าไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาเป็นอนัตตา มันยังมีสิ่งที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย และบัญญัติได้ว่ากุศลหรืออกุศล ว่าบุญหรือบาปว่าดีหรือชั่วว่าสุขหรือทุกข์ นั่นในพุทธศาสนาจึงมีการพูดถึง ดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ และจัดว่านี่เป็นสัมมาทิฏฐิ พวกที่ถือว่าไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีดีมีชั่วไม่มีสุขไม่รู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประเภทที่สามคือนัตถิกะทิฏฐิ สังเกตดูมันเป็นดงรกดงที่ลึกลับที่ออกมายาก กว้างขวางมาก ให้เข้าใจคำว่าสัสสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐิ นัตถิกะทิฏฐิไว้ดีๆอย่าจดว่าแวบว่าแวบแล้วก็เลิกกันเลยต้องไปคิดให้เข้าใจไปศึกษาให้เข้าใจ พระพุทธศาสนา ไม่เป็นทั้งสามอย่างนี้ พระพุทธศาสนา จะไม่มีทิฏฐิว่ามี หรือจะไม่มีทิฏฐิว่าไม่มี คือคำว่ามีคือคำว่าไม่มีนี่ใช้ไม่ได้กับพุทธศาสนา ที่จะบัญญัติเป็นทิฏฐิตายตัวอย่างนั้นไม่ได้